สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดวังขอนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เราจะมาน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อสมหวังกันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวังขอนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิป ถูกใจแล้วฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับคลิปนี้สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร กับหลวงพ่อพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในอุโบสถหรือว่าในโบสถ์ของวัดวังขอนนะครับสำหรับคลิปนี้สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้ว เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชม แล้วก็พร้อมทั้งมาน้อมสักการะบูชาขอพร กับพระพุทธองค์นะครับ เพื่อเป็นการขอพรนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ต้องการขอพรก็ขอเลยนะครับ เรามาขอพรกันสักครู่ สำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อย ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมชมที่หลวงพ่อสมหวัง เพราะว่าหลวงพ่อสมหวังนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เกศบัวตูมในยุคเชียงแสนนะครับ ยังไงก็ สำหรับเพื่อนๆสำหรับผู้ชมที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อน แล้วใครต้องการอยากมีการงานมีการเงินเรื่องมีอะไรต่างๆทั้งหมดที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมที่หลวงพ่อสมหวัง เพราะว่าหลวงพ่อสมหวังนี้ใครมาขออะไรก็ตามแต่มักจะสำเร็จกันแทบทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าเวลาบนบานศาลกล่าวก็บนด้วยประทัดนะครับ แก้บนก็แก้บนด้วยการจุดประทัด มิฉะนั้นสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดวังขอนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา เราก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวสืบต่อไป อย่างน้อยๆในคลิปนี้ เราเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆและผู้ชมคงจะชอบกันนะครับ ตรงไหนที่เป็นสิ่งดีๆ เราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการตีแผ่ออกมาให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกัน อย่างน้อยๆ ดูแล้วชมแล้วสบายใจนะครับในคลิปนี้ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับที่วัดวังขอน ผมอาจารย์นัทก็จะเป็นผู้บรรยายอาจารย์หญิงก็จะเป็นผู้ถ่ายทำเพื่อเป็นการถ่ายทอดออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงท้ายๆโดยประมาณ 5-6 นาที เราจะมาคุยกันที่หลวงพ่อสมหวังในวิหารของหลวงพ่อสมหวัง เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาจากทางไกลๆ หลังจากที่เราได้เคยนำเสนอเผยแผ่ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับ บางคนก็ติดตามมา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาบนบานศาลกล่าวมากราบมาไหว้มาขอพรแล้วก็สำเร็จ แล้วก็กลับมาแก้บนกันนะครับเราก็อยากจะให้เพื่อนๆและผู้ชมที่ มีความลำบากมีความเดือดร้อนในชีวิตที่มีปัญหาเราก็อยากจะหาที่แก้ไขให้ชีวิตดีขึ้น หรือว่าเราต้องการอยากจะไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ผมอาจารย์นัทขอแนะนำเลยนะครับ ขอให้เดินทางมาที่วัดวังขอนนะครับอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรามีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ สิบตาเห็นก็ยังไม่เท่ากับเรามาเองมิฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญให้กับท่าน ได้มาร่วมกันทำบุญไหว้พระปิดทองพระมาขอพรกับหลวงพ่อสมหวังหรือจะมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ถ้ามีโอกาสก็มากันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ในวิหารหลวงพ่อสมหวังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาติดตามกันไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาที่ มีเหลืออยู่ในคลิปนี้ก็ยังอีกหลายนาทียังไงก็ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามกันให้จบคลิปนะครับเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เราจะมาเล่าสู่ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อสมหวังที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหารแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆเราก็จะพยายามนะครับมาเล่าสู่ถึงความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าหลวงพ่อสมหวังเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยเกศบัวตูมนะครับเป็นลักษณะองค์สีดำและมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก เราก็อยากจะขอเชิญชวนอยากให้เพื่อนๆมากันสักครั้งนะครับเราอยากให้มาที่นี่กันจริงๆนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ หรือว่าจะมา บนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ หน้าที่การงานการค้าการขายหรือว่าความเป็นอยู่ในครอบครัวของท่านถ้าท่านต้องการอยากให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็มากราบขอพรได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการค้าการขายหรือว่าต้องการให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมีเวลาอยู่กันโดยประมาณ10กว่านาทีเศษๆยังไงก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอาจารย์หญิงและอาจารย์นัทนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่ของวัดต่างๆหลายๆวัดออกมาสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมเพื่อ อย่างน้อยๆเพื่อจะได้มีโอกาสติดตามมาที่วัดนะครับถ้ามีเวลาก็มาเที่ยวกันนะครับมาไหว้พระมาทำบุญมาปิดทองพระ มาทำบุญเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับช่วงหลังนี้ ก็จะมีที่หลวงพ่อสมหวังที่เดียวเลยนะครับยาวเลยนะครับจนกว่าจะหมดเวลา ยังไงก็เราเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาดูชมตอนนี้คงจะถูกใจกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆก็ติดตามเข้าไปที่ในช่องนะครับ Nasiri Temple ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับอาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทนะครับเราก็เผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาเราต้องการอยากให้วัดวาราม มีความเจริญรุ่งเรืองไปในพุทธศาสนานี้นะครับอย่างน้อยๆเราท่านทั้งหลายนะครับที่เกิดมาแล้วเป็นลูกพุทธก็ช่วยกันบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาช่วยกันทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการสืบเนื่องต่อไปนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจุดธูปจุดเทียนขอ น้อมสักการะบูชากับหลวงพ่อสมหวังนะครับบางคนก็มาขอกับการงานบางคนก็ขอ3วัน5วันสำเร็จมาจุด ประทัดแก้บนแล้วนะครับบางคนก็ขอครึ่งเดือนสำเร็จก็มาจุดประทัดแก้บน เพราะว่าการบนบานศาลกล่าวก็ต้องบนด้วยประทัด นะครับอันนี้เราก็นำมาตีแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกันถ้ามีโอกาสก็จะได้ติดตามพวกเรามาอย่างน้อยๆการทำบุญนี้ ทำเถอะนะครับเวลาที่ยังมีอยู่พยายามสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำกุศลกันเยอะๆมีนั้นวันนี้อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดวังขอนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรามาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระนะครับ มาน้อมสักการะขอพรกับพระพุทธองค์ที่ ประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ บริเวณในวิหารแห่งนี้ก็มีพระพุทธรูปหลายปางประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับเราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ นะครับออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่ชอบทำบุญไหว้พระตามวัดถ้ามีโอกาสก็ติดตามเข้ามาที่ แห่งนี้นะครับ วัดวังขอนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือพระศาสนาให้มีพี่น้องสาธุชนนะครับได้ติดตามดูกันอย่างมากมายนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด นะครับทุกคลิปทุกคลิปท่านก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับแล้วก็ดูชมเพื่อเป็นกำลังใจพวกกับพวกเรามาโดยตลอดเช่นเดียวกันตรงนี้เราก็ขอพรและขอบารมีของหลวงพ่อสมหวังนะครับ ขอจงแผ่ผลดลบันดาลให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆจงมีความสุขมีความเจริญร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมใหม่ๆอย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตาม ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาบรรยายกันต่อไป ครับสำหรับช่วงนี้เราก็จะมาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของวิหารหลวงพ่อสมหวังตรงนี้ สมัยก่อนนะครับ วัดวังขอนตรงนี้เป็นทุ่งป่าเป็นทุ่งนาเป็นป่าสแกนะครับเป็นป่าสแกรกมาก แล้วก็ช่วงฤดูหน้าแล้งเนี่ยก็จะมีพระธุดงค์นะครับ เดินธุดงค์มาปักกลดที่นี่เป็นประจำก็จะมากันทุกปีช่วงเทศกาลออกพรรษาแล้วก็จะมีพระธุดงค์มาแล้วนะครับ ก็มาปักกลดมาพักผ่อนกันที่บริเวณตรงนี้ แล้วสมัยนั้นก็ เป็นทุ่งนาเป็นป่าสแกนะครับ ความเจริญก็ยังไม่มีหมู่บ้านคนก็ห่างมาก แต่ว่า พระธุดงค์จะชอบมาปรากฏ ก็จะมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ก็เดินทางมาก็มาปรากฏที่นี่ก็เห็นว่าสถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่พักสงฆ์ได้ ท่านก็เลยสร้าง ที่พำนักพักสงฆ์นะครับ เล็กๆขึ้นมา สุดท้ายแล้วก็ที่สำนักตรงนี้ก็เกิดขึ้น แต่ละปีแต่ละปีก็จะมีพระสงฆ์เดินทางมา ปรากฏเสร็จแล้วก็จะมาพักกันที่ พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ต่อมาในระยะเวลาที่ไม่นานจนเกินไป ก็ขอขึ้นเป็น สำนักสงฆ์นะครับ ก็มีพระคุณเจ้ามีพระสงฆ์มาอาศัยอยู่จำพรรษาอยู่ สุดท้ายแล้วก็ต่อมาล่าสุดก็คือขอขึ้นเป็นวัด คือวัดวังขอนจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ เดิมทีเรียกว่าสำนักสงฆ์ป่าสแก สมัยก่อนจะเรียกว่าสำนักสงฆ์ป่าสแกนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ป่าสแก แล้วก็สำนักสงฆ์ก็ ก่อสร้างขึ้นในระหว่างกลางป่าสแก ก็จึงเรียกว่าสำนักสงฆ์ป่าสแก จนมากระทั่งทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะเรียกว่า วัดวังขอนนะครับสำหรับวันนี้ผม อาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมทุกคนทุกท่าน มาที่วัดวังขอนแห่งนี้ มาสวดมนต์ไหว้พระสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็สวดมนต์เสร็จสรรพเรียบร้อย สวดพระคาถาเงินล้าน เป็นการถวายให้เกิดบารมีของวัดวังขอนแห่งนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย เราถือว่าสิ่งไหนที่เราทำดีได้เราทำเถอะนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันไว้เยอะๆ คนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนของชีวิตนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากก่อนนะครับ หมดเวลาแล้ว
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ
ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพิ่มกำลังใจค่ะ
ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ